เราต้องฝึกตัวเองให้เคยชิน มีเวลาเมื่อไหร่นะให้ภาวนา อย่าหายใจทิ้งเปล่าๆมีสติไป ถนัดกรรมฐานอะไรก็อยู่กับกรรมฐานนั้นๆช่วงไหนจิตไม่มีแรงฟุ้งซ่าน ดู จิตใจไม่รู้เรื่องรู้สึกร่างกายไป เห็นร่างกายนั่งเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายหยุดนิ่ง อย่าอยู่เฉยๆเสียเวลา ชีวิตเราหมดไป เรื่อยๆรวดเร็ว แป๊บหนึ่งก็ปีหนึ่งละ นี่ผ่านก็มาครึ่งปีละ หมดไปครึ่งปีรวดเร็วมาก ถ้าเรา ปล่อยเวลาให้หมดไปหมดไป แล้วเราต้องเสียใจทีหลัง ว่าโอ้เราจะตายแล้ว ยังไม่ได้ อะไรที่ดีๆติดเนื้อติดตัว สมกับที่เกิดมาในแผ่นดินที่พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่ อย่าให้เสียใจทีหลัง